เนี่ยหิดยำนะกรุงกรุงกับหมึกที่แกะไว้เล้วนะบัตรนี้เขากระจามาซอยซอยแบบเล่นซอยหอมหัวไงมาซอยฮอตดอกลูกซีนแต่นี้มันน้ำน้ำยำน้ำยำเห็ดไหลเลี้ยปรุงไว้แล้วนะนี่เขาก็มา ลืมซอยลวกเครื่องเลยเนาะตามใจชอบนะมักซอยแบบแต่ก็ซอยลดอันนี้แลยมัน ้นใช้ต้นหอมแล้ก็หหอมปหอมรือว่าผักซีลาหอมหัวใหญ่ส่วนองหัวใหญ่ใส ใส่หลายปนใดโด่งมากของกินขึ้นอยู่กับผูมักมักอกันไนก็ใส่ม้อหอกก็เริ่มสิฮอนแล้ว ไปน้อยหนึง่งใส่ผมเหมือนวากไว้ดีก่อนซะเสียบตาสอยหอมหัวใหญ่ลวเสียบตาขนาดซอยน้อยๆเดียวเด้นี่ตก <c oughs> <c oughs> ซอยไหล่ดีทางซอยทางให้หรืออะไรขนาดซอยบวบหัวได้นี่ <laughs> เสียบตาละซอยลูกซีนไซนั <laughs> ่งยำรวมมิดโอ้ยเบาอย่างก,กับเปลวเสียบตาดู หมู่าภพ เลยมีซอยกระลำซอยน้ำแจ้งน้อยแจ้งศรีซอยอย่างกระโดนอ่ะ เพื่อนกินแล้วก,ก็อยากก็เลยมาเฮ็ดนีก็เห็ด อกเข้าพมออกเข้าออกเข้าสากสิว่าคนเืินออกเข้าสลากสิตรงนั้นเบากระบื้องถือมีกระฟุดเลีว้วเอาเสียวอ,อันเอาวุ้นเส้นลงไปเส้นร้อนลงไปลวกไป ลืมมาลงพร้อมกันนะแต่ว่าเส้นร้อนมันสุกไวยอยู่ดอกแปบ๊บเดียวก็สุกแล้วเส้นร้อนเส้นร้อนลงไปแล้วกันจับบงังดนะูเนาะหน้าสีแดงเลยดนวะนะโอ,โอหอนตักขึ้นเลยแบบนี้ ร้นอนขึ้นแล้วเจะพาสิเอาอันเอากุ้งกับมือกลงเนาะโอ้ยเลียวจะเทื่อแหละ แกเกะแล้วอันเอาน้ำหมักหนาวนคั่นกุ้งก็เลยเป็นสี่แบบนี้นะบริสุสอนเด้อเฮ็ดไทยเบิ้งซื่อๆเด้ออยากกิน <laughs> <laughs> เฮ็ดกิน พอได้มีการบานเนาะแต่ว่าถ้าอยากเหตุตามกะบทสงวนลิขสิทธิ์พอแล้วเนาะลวกดนดอกเซียนแข่งเกินไปที่แข่งเกินหัูคัค่วเอาหมู นามใส่ยักน้อยนะล้วงล้วว <laughs> คือว่าตนอนนั้นซับคือว่าซับละเอียดดีอยู่บาดเอามาันดจังซีคือว่าเป็นกรอนอยู่เนาะโอเคอัน,อน,อนวามหอนทางใส่อันหน้าจอตากมาใส่รวมกันเบิดทุกอย่างเลย คนให้แตกออกจากกันก่อนเพื่อที่เป็นกวนยวนเสนร้อนเออน้ำยำใส่เลยแบนคน,นให้ทั่ว รสจัดเพราะว่ามันกินเผ็ดบ่ได้ประมาณนี้เลยซีมก่อนดู ก็มาเอาอันผักผักที่เตรียมไว้ลงเลยคนๆให้ทั่ว ว่าจะแจนเป็นแดเนี่ยแต่ว่าแซ่บดี <c ười> ยำทะเลรวมมิตรเกือ <c ười> บโทรศัพท์คอยงยุย <c ười> คนมามือมาต้องขาโทรศัพท์เนาะซีอิมอีกรอบก่อนโอเค่แซ่บๆคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนะมากินน้ำกันเด้อพี่น้องบัน แต่ว่าพอได้ไปนั่งกินให้เบิ้งเด้อย <laughs> ซีมแล้วซีมอีกดอกไอ้มกันดอกเนาะสุดเร็วรักสิจานไปกินน้ำกันเลย ากินน้ํากันเด้อพี่น้องยําทะเลรวมมิตรเต็มจานเลยไปไปไปกินน้ํากันบัด แก็บเมนดอนนะน่ะมะพร้าวถึนทึกพร้าวกระจาแล้วก็มาคั่วในมาก่อนมนะคั่วให้หอมก่อนนะจังค่อยเอาไปห่ออันนี้อันดำๆนี่มันอย่าง,างนั้นอ๋อเลื่อของตุ้นนั่นละ ไปมีหวานหวานคัวให้หอมโอ้ยขูดให้ค่อยก็ได้เปลือก กะลาหมักาวออกนำกราจะทำตามอย่างเดียวแล้ก็คนๆคๆนคนไปเรื่อยๆนะให้คนหอม ขาวสังคูสีขวาวเพรไปซื้ออันอันสังคูเขียวบ่มีเนาะแต่ว่าที่ออกออกเขียวๆอันเร่ๆนะบันนี้เลยมันมันปั้นใบเตยเอาน้ำใบเตยมาเซ่เส้นสวงสามสมูเซ้และวบันนี้มันก็นเอาต้องเอาน้ำใบเตยออก นำใบเตยออกแล้ววันนี้ก็มาเอาน้ำตาลใส่น้ำตาลใส่เพื่อว่าเขาเชียวไปห่อก็ให้อันทางคูเขาหวานน้ำเนาะคนคนใส่แกนคนให้ทั่วเลย ใส่ละกันตัดใบตองเตรียมห่อบบดน,นี้แส่ไว้นีนก่อนตัดใบตองก่อนนะมาห่อกันเลยอันนี้เป็นใบตองที่อันที่เป็นมันๆน,น,นี่คือมุนเอาน้ำมันพืชใส่น้ำมันพืชใส่เพื่อบิ่ให้พืนนันติดติดใบตองนะ ตักตักสังคูที่ห่อเตรียมไว้นะน,นะอีกเป็นแนวม้วนอ่างน้เลันตักเอาเปรือกพะวพาว่าวห่วขวอข้าวมาใส่ใส่ขลางกลางนี้ตักเอามาเต็งอีกจะเยดแบบนี้ เข้าไปโ <laughs> มเมนต์มาสนด้วยเห็ดในเบิ่งซื้อเืตข <laughs> นมขนมเนบสั่งคู่หรือว่าขนมเทียนสาคูเนาะ ไปตรงบ่มีแดดตากก็เลยเป็นคอบแคบคอบแคบมืออใดก็ฝุนตกบ่มีแดดตากก็จะออกมาูแบบนี้นะเฮ็้ไวลาลา,ลายจะค่อยเอาไปนึ่งอ๋อไว้ลายลาย,ลายก้น้ะคะเอาไปนึ่ง ไส้ไลายๆมากกินไส้ไลายๆ <S <S อันเพื่อนเฮ็ดอเอาแป้งเฮ็ดก็ได้เอ็ดแบบนี้ก็ได้ข้าวแป้งเฮ็ดแต่่มามาะมันบ่มากเนาะมันบ่มากกินอันขนมเทียนแป้งอันมันบ่ามากกินมันมาก,กินขนมอันเทียนสาคูสาคูไส้มะพร้าวแต่ลเพื่อนเพื่อนมากเฮ็ดเลยเป็นอันไส้ไส้ทั่ว นึ่งทั่วเรื่อนงนุ่งนันมาใส่แต่ว่ามนบกก่มากินมากินแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะโอ้ยน้ำมันมันกายออกมาพี่เมือกเบิดเฮ็ดไปไปตักบาดน,น้ำเฮ็ดไปกินนะ จะวางไว้นี้ก่อนนะเลยละลายเอาแต่งฟออาไปนึ่งจะเป็นเครื่องเครื่องคุงๆยังไดบุญเนาะโอ้ยเฮียบบเมนมืออาซีพเห็ดพอได้กินอยากก็เลยเฮ็ดกิน ติดอันใหญ่ๆเลยเนาะจังกินอิ่มไว้เป็นอน้อยและนานอิ่มเนาะเมื่อกเปิด มือมันเบุญละมือนี่เป็นมือมือเจ็ดค่ำนะเนาะเห็ดละมืออื่นเฮากลับไปตักบาตรเห็ดมือเจ็ดค่ำวันที่เท่าไหร่มือนี้จำวันที่บ่ได้ละ <laughs> จับได้แต่ว่ามือเจ็ดคำดังครอบแคบครอบแคบ,บ,บ,บว่ามันแตก่ปนะจะเขียนเอ็ดอย่างแต่ละมือ พปรเดีนมีการบานนีกะสุกเลวขนมเทียนของเอาอัน,นอันนี้เป็นใบตองที่ที่แก่เนาะก็จะเป็นสีนี้ส่งอันนี้ใบตองแก่อันนี้นีะ่มันใบตองอ่อนที่ที่ยูย้อนยอดของเพื่อนน่ะน,นะสีก็เลยเ,เป็นงามๆอย่างสีนะพอดีเพื่อนบุพอก็เลยเอาใบตองแก่ส่งอันมาห่อเอามาแกะเบื้องข้างในกันเลยเนาะ ว่าสิเป็นตาแซบขนาดใดเนาะโวยโวยฮอนๆอนสุกไม่ไมเลยหน้าตาก็จะออกมาเป็นจังสี่เลยสี่คือกันเลยแทะใบตองกับขนมสี่เดียวกันเลยเพราะว่าเ,เดี๋ยวเขาไปเอาอันซ้อมมาตักสีบิางก็เนานะฮอน มันมันโบเขียวดีเพราะว่ามันโบแม่นอันสักคูเขียวเนาะเป็นสักคูอันขาวแต่ว่าเอาใบตรงเลยโอ้เหนียวนุ่มขนาดเลยคุณเหนียวนุ่มโอ้โอ้โอ้อันข้างในก็จะแม่นอันมะพราวที่ห่อไส้เนาะสิมมึงก่อน้อว่า <laughs> จะแซ่บปะฮอนเป้เาิึงก่อน

ผมัม่ชิมาได้บาง y a k เพราะว่าคุณบ่ค่อยบ่ค่อยกินหวานหลายเนะาะรสชาติมันจะหวานพอดีจะเบ่หวานเกินไปใช่อุ้ยหอนกินทางหอนมั้

บานเพิ่นเปิดเพลงโมหที่เข้าหรือบอเนอี่ยติดบอเนอี่ยนะถ้าติด,น,ดนี่แดงเอามาพากไม่เอาละเพื่อนนั้นกำลังเฮ็ดหลังคาไม่เพิ่นยกหลังคาขึ้นเพิ่นคนงานเพิ่นเปิดเพลงฟังนะไว้ซ้ำนี้ก็เนาะโอ๊ยโอย้ลุดมือขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลท์ที่มาให้กำลังใจขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาคอยสนับสนุนฝากช่องน้อยๆของมนเด้อช่วยกดไลค์กดติดตามให้แน่ไวสำนิกก่อนเนะาะบายบาย